ไงทุกคนวันนี้คุณก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้ง Snooker ใช่แล้ววันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับเกมหมาที่เรารักอีกครั้งหนึ่งทุกคนสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือโดมะ rework นั่นเองทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะ rework ทำไมในเมื่อตัวมันใหม่มากๆเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยผมจะบอกบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงนะทุกคนคือจำได้ไหมว่าโดมะเนี่ยมันถูกปล่อยให้เล่นฟรีแล้วใช่ปะแต่หลังจากที่มัน rework มาเนี่ยทุกคน มันทำการกลับไปเป็น Early Access อ่ะก็คือเป็นตัวที่ทุกคนจะต้องใช้ Game Pass ในการเล่นอ่ะซึ่งผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพี่แกจะทำไปทำไมเหมือนกัน และในรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนว่า Rogue Demon มันจะ cook อะไรให้เราดูกัน เดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเรามาดูท่าโจมตี Basic Attack กันก่อนทุกคน ดูเหมือนว่าน่าจะเหมือนเดิมนะทุกคนฮึบ เหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างทุกคน ยังมีความสวยงามเป็นละอองของน้ำแข็งแล้วก็ ท่าต่างๆก็มีแอนิเมชันที่เปลี่ยนไปซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนเดิมเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองกันที่ skill ที่ 1 กันก่อนเลยนะทุกคนก็คือ Frozen Lotus หรือว่า ดอกบัวน้ำแข็งนั่นเองแล้วทำไมมันมีคนมาสู้อะไรกันตรงนี้เนี่ย dummy นี้ของผมแกถอยไปซะ นี่ไง เดี๋ยวผมจะลองกดแบบคลิกซ้ายดูก่อนนะทุกคนก็เป็นพื้นฐานอยู่นะ1 2 3โอ้ เฮ้ยรอบนี้ทำดีนะทุกคนสวยนะ skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่โดมะใช้ค่อนข้างบ่อยนะเป็นแบบเป็นการปาดเป็นการ สะบัดพัดไปข้างหน้าแล้วก็มีแบบมีดอกบัวน้ำแข็งออกมาทุกคนซึ่ง ทำค่อนข้างดีนะทุกคนเอฟเฟกต์หิมะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแบบ ฟุ้งอ่ะทุกคนมันฟุ้งฟิ้งอ่ะดูดูดูชึบ แล้วก็แบบ มีการทิ้ง ละอองน้ำแข็งไว้ที่พื้นด้วยผมไม่แน่ใจว่ามันทำ damage ป่ะทุกคนแบบทำ damage หนึ่งทีปุ๊บปุ๊บแล้วก็เนี่ย สะเก็ดน้ำแข็งที่อยู่ที่พื้นทำ damage หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ทุกคน Frozen Lotus skill ที่1เนี่ยมีคลิกขวาไหม เหมือนจะไม่มีคลิกขวาทุกคนโอเคงั้นเราไป skill ถัดไปกันเลยดีกว่าชื่อว่า Wintry Icicle ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองแบบคลิกซ้ายก่อนนะทุกคน1 2 3อ๋อเป็นการโอ้ อะไรครับเนี่ยเป็นการเหมือนจะเป็นการเสกแท่งน้ำแข็งทุกคนลงมาเสียบหัว ซึ่งอันนี้ผมจำได้เป็นท่าในมังงะนะเป็นการเสกน้ำแข็งลงมาแล้วก็ชิงลงมาใส่เดี๋ยวผมขออนุญาตลองอีกครั้งนึงทุกคนลองใช้ไกลๆนี่มันจะไกลไหม วู้ วู้เอฟเฟกต์โอ้โห ทุกคนดีนะ rework รอบนี้ถือว่าทำได้ดีกว่าเก่าเริ่มจาก skill แรกๆทุกคนคือ skill แรกๆเนี่ยคือ ดีจากเมื่อดีจากเก่านะอันนี้คือดีกว่าเก่าทุกคนโอ้โหสวยมาก โห คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบแบบน้ำแข็งอยู่แล้วอะแล้วแบบ ฮะเดี๋ยว มันไกลไปปะทุกคนมันไกลมากนะ โห skill 2คลิกซ้ายค่อนข้างไกลทุกคนไกลแล้วก็มีความกว้างค่อนข้างสูงนะเดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill ที่2เวอร์ชั่นคลิกขวาทุกคนไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองกดดูนะ1 2 3 อ๋อโอเค เหมือนเมื่อก่อนทุกคน skill ที่ 2 แบบคลิกขวาจะเหมือนกับ skill ที่ 2 ก่อน rework โอเคเขาน่าจะเข้าใจตรงกันนะทุกคนเป็น skill ที่เราคุ้นเคยอยู่กันอยู่แล้วนะ ก็คือแบบเป็นการ ใช้เถาวัลย์พันศัตรูดึงเข้ามาหาแล้วก็กระทืบหัวนะ ซึ่งอันนี้ก็ basic เรารู้ๆกันอยู่แล้ว ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skill ที่3นะทุกคน freezing cloud หรือว่าเมฆแช่แข็งผมไม่แน่ใจว่าผมแปลถูกป่ะนะ แต่ก็พยายามจะแปลให้มันถูกแล้วก็เพราะนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะลอง ใช้แบบคลิกซ้ายก่อนทุกคน ซึ่งก็มาตรฐาน 1 2 3อ๋อโอเคโอเคโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันโอ้โห โอ้โหทุกคน ใหญ่มาก skill โคตรใหญ่โคตรใหญ่แล้วโคตรเวอร์ผมไม่รู้ว่า คือมันเป็น skill ที่ทำให้ศัตรูกระเด็นไกลขนาดนี้เหรอวะทุกคนก็นึงนะผมขอเอามอนกลับไปอยู่ที่เดิมก่อน เดี๋ยวผมจะลองกดคลิกซ้ายใหม่ทุกคนผมอยากจะรู้ว่ามันจะพัดไปไกลขนาดไหน โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวนะทุกคน อันนี้คือ โหแล้วก็จะ combo ยังไงทุกคน <laughs> มันไกลมากมันพัดแบบพัดออกมาแบบนอกระยะเลยทุกคน แต่อาจจะเป็น skill ที่เอาไว้ใช้ปิด damage ก็ได้ทุกคนมันอาจจะแรงเอาโหพี่ชาย โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิกซ้ายเป็นการ โอ้โห ทุกคน มันถึงนะ ระยะ skill นี่คือแบบ ผมว่าน่าจะใหญ่อันดับต้นๆของเกมทุกคนคือ hitbox นี่คือมันเมื่อกี้เนี่ยคือผมใช้ไกลนะ มันเป่าแบบเป่าคนอื่นที่อยู่ข้างหน้าคือไปกระเด็นเลยทุกคน โอ้โห ผมว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างเฟี้ยวทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะว่า skill ที่ 3 มันจะมีคลิกขวาไหม เดี๋ยวจะลองนะ1 2 3โอ้โห ทุกคนมันมีคลิกขวาด้วย โหเอาเรื่องจัดทุกคนโอ้โห skill มีคลิกกงคลิกขวาลูกเล่นมันเยอะจังวะทุกคน เฮ้ย skill ดู skill rework ก็ใหม่ถือว่าทำค่อนข้างดีทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้เหมือน skill ที่ 3 แบบคลิกขวาทุกคนน่าจะเป็นการสร้าง คล้ายๆเหมือนหุ่นน้ำแข็งมาเป่าลมใช่ไหม ใช่ทุกคนเหมือนในมังงะนะเป็นท่าในมังงะในอนิเมะใน The Movie อาจจะยังไม่ได้เห็นนะแต่ว่า มันเป็นท่าในมังงะ <coughs> โอ้ยขอโทษทุกคน <laughs> เป็นหวัดไม่ใช่เป็นหวัดเรียกว่า มันคอมันแหบๆทุกคนช่วงนี้อากาศหนาว เดี๋ยวลองใช้อีกทีนึงแล้วกันคลิกขวา ก็ดีนะทุกคนแต่ก็ไม่ได้ Impact เท่า skill ก่อนหน้านี้ และในที่สุดเนี่ยเราก็มาถึง skill สุดท้ายแล้วทุกคนนั่นก็คือ Ultimate Crystal Divinity ใช่ไหมผมอ่านถูกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองกดแบบคลิกซ้ายก่อนนะทุกคน1 2 3โอ้ โอเคทุกคน เหมือนเมื่อก่อนนะ โอเค skill นี้คือเหมือนเมื่อก่อน เหมือนก่อน rework ทุกคนก็คือ เป็น skill ของเมื่อก่อนทุกคน <laughs> ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย เดี๋ยวผมจะลองกด skill ultimate แบบคลิกขวาทุกคนว่ามันมีไหม โอเค ทุกคนไม่มีนะ ไม่มีคลิกขวานะ มีแค่คลิกซ้าย แต่ก็คลิกซ้ายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เวอร์วังอลังวังเวอร์มากทุกคน สวยงามมาก แล้วก็ damage น่าจะประมาณ 35 เท่าเดิมไหม damage เดิมมันเป็นเท่าไหร่ทุกคนผมจำไม่ทันแล้วไม่ได้เล่นนานสำหรับโดมะ rework ที่ผมว่าก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะทุกคน แต่ก็นั่นแหละ คือตัว rework ก่อนหน้านี้คือแบบ มันกากอะทุกคน คือผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างกากนะ บางทีอาจจะเป็นการ nerf ตัวละครด้วยซ้ำนะ ตั้งแต่ชิโนบุ ปานเพลินแล้วก็ปานตะวัน และปานตะวันนี่อาจจะไม่ได้เรียกว่า nerf ทุกคน คือมันเป็นการเพิ่ม skill ทำให้ skill แบบ มันมีเยอะขึ้นนะ ซึ่งก็ผมคิดว่ามันก็อาจจะเป็นข้อดีนะทำให้แบบปานตะวันอาจจะสามารถเล่นได้หลากหลายมากขึ้น แต่ก็นั่นแหละ คือคนส่วนมากก็คงคาดหวังให้เอฟเฟกต์มันสวยนะ แต่ก็นั่นแหละ ปานตะวันเอฟเฟกต์มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าที่ควรเท่าไหร่นะ แต่ว่าโดมะก็ ผมว่าทำได้ค่อนข้างดีนะทุกคน ก็ถ้าเทียบกับอันนั้นก่อนถือว่าดีมากๆทุกคน ผมรู้สึกว่า skill มันแบบ skill มันดูมี impact อะทุกคน ทุกคนคิดว่าไง เนี่ยทุกคนดูเฉพาะ skill เนี้ย ไอ้ skill เนี้ยมันแบบ มันสุดยอดทุกคน ผมแบบผมรู้สึกว่า Rogue Demon มันไม่ได้ทำ skill ที่มัน impact มาขนาดนี้แบบมานานแล้วทุกคน มันทำแต่แบบ skill อะไรก็ไม่รู้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเต็มไปหมด และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้แล้วไม่ยอมกดไลค์ให้ผมเนี่ย ผมจะไปบอกแมวที่บ้านคุณว่าคุณไม่ยอมอาบน้ำมา 3 วันแล้วเพราะอากาศมันหนาว
ไงเจ้าพวกแมวจรทั้งหลาย ตอนนี้ปาร์ตี้แมวเป้าของฉันกำลังขาดคนสุดๆเลยล่ะ เอาน่าแค่เดือนละ 20 บาทเอง แค่นี้เนี่ยพวกนายก็จะได้กลายมาเป็นลูกกระจอกแมวเป้าของฉันแล้วนะ แค่นี้แหละ ไว้เจอกันนะเหล่าแมวจรทั้งหลาย
今でも青が住んでいる。今でも青は住んでいる。どんな祈りも言葉も近づけるのに届かなかった。